ตึง
สบายดีสบายดีพี่น้อง
สบายดียามค่ำๆพี่น้องจ๋า
ป้าเมาเฮ็ดหยังคือสั่นยุกๆๆๆ
มันหนาวสิอ้อมขี้เหล็กสู่เคยเฒ่ากิน เคยเฒ่ามาอ้อม
<laughs> ขี้เหล็กอันข่อยเอามาแต่มื้อนะพู
แม่นมึงดูมัวแต่เอาน้องไปโรงหมอหากระตุกคืน
อันเฮือนก็สิรกพี่น้องเพราะว่ามันล้มใบไม้
หอย ก็เล่นอยู่ในผาน่ะโอ้ยว่ะ
เบิ่งนะกระดูกนะ
พุ่น
หนาวแฮงพี่น้อง
เว้ากันว่าเซียนอ้อมขี้เหล็กเพราะว่าแตกไปคนละที่เลย
หนาวแฮง หนาวโพดหนาวโพ
แม่นนาโพนาโพ
หนาวขาดเลยเด้ถ้าได้อาบน้ำได้เนาะ
อาบแล้ว
ยัง
อาบแล้ว
น้ำบ่ทันอาบนี่คือขี้งอสิเมื่ออาบน้ำ
หนาวแล้ว สบายดี เอ้ากินบ่บ่เพียง
บ่กินแล้ว
หิวเก่า
เอาให้โลแลทั้งหลังไหม ปฏิหยอดหยอดมาคืนก็สิให้บ่แพงกิน
บ่
เออบ่กินเลย
เออบ่กิน
เนี่ยนั่นนี่นะ
อีเล็ก
เอ๊ะนี่คือเป็นบัตรอันนี้
ฮะ
คือปั่นอันนี้
ก็เป็นปั้นนั่นน่ะแหละต้ม
เอามัน กับปั้นและค่อยปั้นน้ำเอา
แม่น เขามาเอาสิแกงขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย
แม่นสิออมขี้เหล็กสู่กันกิน
หอมขี้เหล็ก
ให้เปิดนะแม่เปิดให้นะแม่
ไอ้พรเพิ่นก็มานอนอยู่เรือนบ่าวไก่เนาะพี่น้องเนาะหลังจากเมื่อคืนนี้ก็ไปงานวันเกิดลูกชายบ่าวไก่ นี่
หนาวผักอะไรนะ
โอ้หนังเค็มเต็มตึ้งเลยบ่าวแพงมาก หนาวอีหลีพี่น้องเอ้ยบ่าวแพงอาบน้ำ3โอเกือบช็อก
อาบน้ำชาบู
2โอ 2โอเกือบช็อก <coughs> โพดโพ เบิ่งไปเบิ่งลมพี่น้องเอ้ย อีหลากะลงมาแล้วพี่น้องหากะไข่แน่ ลิง สบายดีไว้ สบายดีกล้องพ่อ ไข่แน่แล้วบ่ ฮะ ไข่แน่แล้วบ่
ลาอ้ายถามนะลูกตอบ
ไข่แน่แล้ว
ป้าลุงตอบ FC นะลูก เจ็บนิดนึง
เจ็บนิดนึง กินข้าวไว้กินข้าวหลายๆ
นี่แหละกำลังสิหายาให้กินแล้วก็กินข้าว
กินแต่ขนมมันบ่ดี
หนาวเด้
มาแล้วพี่น้องตัวยุ่ง
กินข้าวโอ้ยอีหลาอย่าเพิ่งกินได้อค่ะกินยาก่อนเด้อ
ตัวยุ่งพูน พูน
ล้างมือแล้วอุ้ยกำลังกินอยู่นะนี่นะ
ลูกว่าลม ลมพี่น้อง พากันกินข้าว เป็นแนวใดไปหาหมอ หมอเพิ่นว่าแนวใด ว่าพี่น้องบ่าวกัปตัน พรไอ้พรรออยู่ อยู่เฮือนบ่
ไอ้เตรียมไว้แหละ เตรียมไว้แล้วพอบ่ไปเว้ย นึ่งข้าวนึ่งหยังไว้
เออ บ่ไป
คือบ่เข้ากินอยู่ในอันนี้
อีหล่าอย่าเพิ่งกินนะลูก กินข้าวยาก่อน
ฮะ คือบ่เข้ากินอยู่ในจังมันหนาวน่ะ คือบ่อัดฮ้านไว้
นี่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 
กินข้าว กินข้าว เด็กๆ กินข้าวพี่น้อง เสื้อแขนยาว เสื้อแขนยาวบางๆ นะ กิน กิน ลิงลิงกินเอง ลิงลิงคือหยอดลงบ่ ฮะ หยอดแล้ว
หยอดแล้วมันบ่กินข้าว มีไว้ใส่ไก่
ตะกี้บักอ้วนๆ หนึ่งคือมาหยอดแท้บัดนี้
ใส่ยานี่เห็นแล้ว
เปื้อนได้หาเอื้อยเปื้อนนะ
ใหญ่ยังบ่ได้กิน
พิลึก
ป้อนน้ากินตรงเวลาอยู่เด้ ยามเช้าก่อนสิไปโรงเรียนก็กิน เลิกมาก็แล่นไปเล่น เอิ้นมากินสองสามคำ แล่นไปแล่น บัดนี้จื่อเด้อ แม่บอกให้กินข้าวแล้วกินเด้อ หมอบอกว่าให้กินก่อนอาหารก่อน มันเป็นยาเคลือบแผลในกระเพาะ
เนี่ยบูมมันตี
ยา
เจอกับเตือยุ่งซ้ำยา สอกว่าหมู่ในเฮือนกับผู้นี้แหละพี่น้องนี่ นี่แหละนี่ สอกว่าหมู่นะ
ก่อนอาหาร เช้าหนึ่งเม็ด แลงหนึ่งเม็ดก่อนอาหาร
ช่วงนี้มีแต่คนไปโฮงหมอพี่น้องเอ้ย
เด็กน้อยเป็นหลายได้เป็น
เป็นปอดเป็นอันนั้น
ท้องห้า
แต่บ่าวแพงก็ยังบ่ฮู้ว่าสิได้ไปโฮงหมอมื้อใด ถ้าบ่าวแพงไปแล้วถือว่าหนักแฮง
เต็มคาราเบล
ถ้าบ่าวแพงไปนะหนักแฮง
เช้าเที่ยงแลง ใส่ขวดนม ขวดน้ำน้อยอีกอะ ได้สรุปเอาไปปล่อยใส่น้ำ ใครจะสิ
พากันกินข้าว ต้มหยังให้กินอะนะ ต้มจืด
เอามา ต้นน่ะแม่สิป้อนเนาะ ไปบาก่อนนะ
อืม
สบายดีพี่น้อง คันแม่นว่านอนห้องหมอมื้อแรงนี่หนาว
เออใส่เอาต่ำๆ ใส่เอาต่ำๆตีหัวลิงๆ
เคยเถ่ากำลังสิไปส่งประโฮมรถ ตาแพงโง่รถออกเคยเถ่ากำลังสิโง่รถเขาก็บ่จื้อรถกันบัดนี้ผัวบ่จื้อรถเป๊กเป๊กเป๊กไผบังเขาบีบแกนำกูเนี่ย คิดว่าเขาบีบยังก็บ่สนใจแล้วนะขับไปเลย ผัวกันไล่มาฮอดตลาดจอด ไผบ่มาจอดรถตั้งหลังอีกเบิ่งในกระจกบ่เคยเถ่าผู้เบิ่มผู้เบิ่มเอ้า ขี่รถไผมาวะ บ่แล้วว่ารถอันพอกระพิว
อือฮึ ผัวกับเมียบ่จื้อกันพี่น้อง
เพิ่นน่ะจื้อรถจื้อป้ายรถ
เออเมียบ่จื้อผัว
คอยบัดบ่จื้อ บ่จื้อรถลงมันแนมบ่เห็นกันเนาะ
จึงเหม็นสะอาด
อันเคยเฒ่าก็บ่มีโทรศัพท์เฮ้ย ถ้าแม่นว่าบ่เจอกันตอนออกน่ะเนาะร้อยว่าจะไปหา จักสิไปหาอยู่ไสเลย
เมียไปไสวะเพิ่นสิว่ามาโรงหมอ
เดี๋ยวจักสิไปไสสงสัยสิไปถามหมอ
ถามหมอแหล้วเนาะ
อีหลากินเม็ดบ่ได้กินแต่ว่ากินง่ายอยู่แล้วล่ะอื่นง่ายอยู่
อืมอ่านย้านยากินโลดกลืนอึกมันบ่ได้ขม
เศร้าไว นี่แต่ว่าสิแก้อันนี้มันออกซะ
กลืนอึกโลด ฮะ
แก้แคปซูลมันออก
ละลายใส่น่ะบ่ มันแฮ่งกะขมเลยล่ะ
แล้วแต่เธอ
มันแฮ่งกะขมกินเป็นเม็ดง่ายกว่า
ยังไงกลัว
เออกินเป็นเม็ดนั่นง่ายกว่า กินเป็นอันนั้นมัน
มันลื่นแล้วนี่ล่ะมันบ่ได้คาคอเลย
ค่ะพ่อ
ดาบ
อืม
มันลื่นเลยล่ะ
กึกบาดเดียวเลยเด้อ
ถ้าถือน้ำนั่นคือ
กึกกึก
เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน อ่ะ
ป้าเม้าก็แกงขี้เหล็กพี่น้องเด็กๆก็กินข้าวท่า
ถือไว้อ่ะกินกิน กินลูกแม่ไปเอาน้ำก่อน เอิ้นกึกก็มันเป็นน้ำเลย
เอื้อไป อือ นี่เรียบร้อยขมบ่ ขมอยู่หรือหวาน เออหวานดีแล้วซั่นแหละมันบ่ขม
ง่ายอยู่ลูก ง่ายอยู่
เออหวานว่าซั่น
เอาน้ำใส่ เดี๋ยวให้บวมมา เอา
หนาวแท้หนาวว่าพี่น้องเอ้ย
หงายหลังเหรอ
หงายหลังซะเด้อท้าวบอส <laughs> ยังก็อยู่มิน
ดังเด้อ
อ่า
ดีอยากกินอยู่ว่าแซ่บได้ แม่
ไปเบิ่งทางป้าเม้าพี่น้องฮอดขั้นใดล่ะ
กินว่า
พู้น เคยเฒ่า
ใส่หมักพริกใส่
ให้เคยเฒ่าแกงเองซะ
เออ ห่วยมื้อบ่ได้กินเนาะ
เอ
ข้าวเช้าบ่ได้กิน
มีแต่วุ่นวายเนาะ ตื่นมาจักอีหยังอีหยา
มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เต็นท์ก็ยังบ่ได้กาง มาว่าสิมากางเต็นท์ซอยเขยเฒ่าพี่น้อง งานวันเกิดน้องโอม มาเพราะว่าเพิ่นบ่ได้กาง ก็เลยเมือ
บ่ไหวดอก มัน
ลมแฮงเนาะ
ลมมันแฮงเกิน
มันสิยกเลย
ว้าย
บ่าวแพงมานะพี่น้อง บุ่นบุ่น ป๊อดโธ่ พิลึกว่าลม
ข่าวมาลมแฮงหลาย ตากแดดก็ยังบ่รู้สึกว่าฮ้อนซ้ำนะ
บ่ฮ้อนเลย
มัน
หนาวกับ
เย็น มัน โอ้โห มันใส่หิมะละลายเลย เขาหิมะละลายเลยตอนนี้ ว้าย มันว่าจะ อยู่ดีเว้ย ตกใจหมด โชคดีเนี่ยตั้งสติทัน
โอเค พี่น้อง มาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ป้าเม้าก็สิแกงขี้เหล็กเนาะ อันใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเนาะ มื้อคืนนี่ก็ไปม่วนไปซื่นกับอ้ายฮักพี่น้อง อ้ายพรเนาะ ถือว่าเพิ่นก็ โอ้ย มัก เป็นคนมักม่วนพี่น้องเอ้ย สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แหน่